ที่ก่อความเดือดร้อน ของ ประชาชนชาวเชียงใหม่มาตลอดสองปีซึ่งบางครั้ง บางคนอาจจะ คิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ บัวเนี่ย น้ำไม่ไหล นะครับ นะครับคุณสุภาพบุรุษอาจจะนะครับ ประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ แต่เชื่อว่ามันมีการหายในมากกว่านะครับทาง ตำรวจ ภาคห้ากับเชียงใหม่เนี่ยไม่ได้ ละเลยก็พยายามตามอยู่ นะครับ ก็ได้สั่งการให้ทีมสืบสวนภาคห้า ทีมสืบสวนเชียงใหม่และทีมสืบสวนสภ.เมือง พยายาม ติดตาม จนกระทั่ง ต่าง จำนวนมากนะครับมิเตอร์น้ำนี่ก็ ใหม่ ก็ราคาประมาณ พันสองพันบาท นะครับพันสองพันบาทและรับสารภาพว่าลักเพื่อที่จะ เอาทองเหลืองตอนนี้เราขยายผลไป สองถึงสาม ล้านนะครับก็ไปดำเนินคดีกับร้านค้าของเก่า ด้วยร้านจะต้องรู้ว่าถึงแม้เขาจะมีใบ อนุญาตรับ ซื้อของเก่าแต่เขารู้ว่า หนึ่งเป็นคนมาขายคนเดิม สองมาขายที รวมมาขายตลอดในระยะสองปี หนึ่งเครื่องห้าเครื่องสิบเครื่องยี่สิบเครื่องสามสิบเครื่องมากมันเจตนาเล็งเห็นผลว่าตัวเองเนี่ยรู้ว่ารับซื้อจาก คนร้ายนะครับส่วนนี้ก็กำชับว่าให้ดำเนินคดีกับ ผู้รับซื้อของเก่าร้านรับซื้อของเก่าด้วยนะครับส่วนรายละเอียด
ท่านรองผู้บัญชาการท่านผู้กำกับแล้วก็พี่น้องส่วนสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ มาตรวัดน้ำประปานะครับก็ เหตุเริ่มต้นจากเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนะครับเราได้รับแจ้งเหตุนะครับ ว่ามี เหตุลักมิเตอร์นะครับน้ำประปานะครับในเขตพื้นที่ตำบลแม่เหียนะครับซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่รับผิดชอบของสภ.เมืองเชียงใหม่ นะครับหลังท่านผู้บัญชาการนะครับก็ได้ได้นำเรียนท่านผู้บัญชาการแล้วก็ท่านผู้ว่าการนะครับท่านผู้บัญชาการก็เล็งเห็นว่ามันเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับก็เลยได้สั่งการให้ท่านผู้ว่าการ ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่นะครับนะครับในการดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุครั้งนี้นะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ในคณะทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดสืบสวนจังหวัดเชียงใหม่นะครับสภ.หางดงสภ.สันป่าตอง แล้วก็สภ.เมืองเชียงใหม่แล้วก็มีกองบังคับการสืบสวนภาคห้านะครับได้บูรณาการร่วมกันในการติดตามคดีนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ สอบกล้องวงจ ปิดนะครับและก็ลงภาคพื้นภาคสนามนะครับก็ได้หลักฐานมานะครับ สูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับสวมเสื้อยืดนะครับแล้วก็กางเกง ขายาวสีดำนะครับ ขับขี่ก่อเหตุครั้งนี้นะครับก็ได้ทำการสืบสวนไปนะครับจนปรากฏว่าพบรถต้องสงสัยนะครับหมายทะเบียนเจ็ดสามแปดหกกำแพงเพชรนะครับ นะครับทางคณะทำงานชุดสืบสวนทุกสถานีแล้วก็ทั้งสิบภาคสี่จังหวัดก็ได้ลง พื้นที่เพื่อเข้าทำการตรวจสอบตรวจค้นนะครับก็พบนะครับผู้ต้องหานะครับผู้ถูกจับเนี่ยชื่อนายวัชตัวนะครับแล้วก็ทำการจับกุมพร้อมของกลางเลยนะครับมาทำความ จับกุมหลังจากที่รับแจ้งเหตุในวันที่สามสิบมกราคมนะครับก็ใช้เวลาทำงานประมาณหนึ่งวันถึงสองวันสองวันนะครับโดยประมาณนะครับ
ครับยินดีนะครับ <laughs> ได้ได้อาบน้ำเหมือนเดิม มีน้ำอาบเหมือนเดิม ไอ้เรื่องนี้ ไม่ต้องอาบน้ำ ก็ ฝากฝาก ของเก่าที่ ที่มั่นใจนะฮะว่าตัวเองเนี่ยมีใบอนุญาตในการรับซื้อของเก่าจะรับซื้อ จากใครอะไร สองถึงสามเคสร้านนี้เป็นตัวอย่างนะฮะจะต้องถูกดำเนินคดีข้อหารับของโจร นะครับ
ให้กับก็คือไปเปลี่ยนทดแทนให้กับลูกค้าผู้ใช้น้ำครับไม่มีค่าใช้จ่าย กรณีรุ่นแรกเนี่ยเราจะ
นะครับ นะครับแต่ว่าก็รำคาญใจตื่นมาไม่มีน้ำอาบ ครับขอบคุณครับเดี๋ยวจะไป